สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD นะคะ ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย กรณีเกิดเหตุเครื่องบินโดยสารของสายการบินศรีวิจายาตกในทะเลชวา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2564 พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียกรุงจาการ์ตา ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวเครื่องบินของสายการบินศรีวิจายาตกในทะเลชวา ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ได้รับความทุกข์ยิ่งจากความสูญเสียในเหตุการณ์ร้ายแรงครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกอกบ้านจูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดน่าน วันนี้ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 325 ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะเชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนไทยลาวจำนวน 90 ถุง ประกอบด้วยฐานปฏิบัติการหมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 3253 บ้านสวา ฐานปฏิบัติการที่ 3254 บ้านศพมาง ฐานปฏิบัติการบ้านนาขวาง หมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 3251 และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 33 ฐานปฏิบัติการบ้านปราง ตำบลปัว อำเภอปัว จากนั้นเดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกอกบ้านจูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอปัว โดยเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชน และผู้ปฏิบัติงานโครงการจำนวน 190 ถุง พร้อมมอบเสื้อกันหนาวแก่เด็ก และประชุมหารือเกี่ยวกับผลการดำเนินงานตามพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่จัดตั้งโครงการเพื่อพัฒนาสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรที่ด้อยโอกาส โดยเริ่มกระบวนการพัฒนาจากความต้องการของราษฎรในหมู่บ้านสู่สังคมภายนอกในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงโดยที่ประชุมให้พิจารณาเรื่องการสนับสนุนการผลิตพืชที่สามารถสร้างรายได้ได้ดีโดยต้องคำนึงถึงขั้นตอนและความคุ้มค่าในการผลิตที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานในด้านการพัฒนาป่าไม้แหล่งน้ำอาชีพและคุณภาพชีวิตอาทิฟื้นฟูระบบนิเวศป่าต้นน้ำลำธารและประชาชนคืนผืนป่ารวม 8,459 ไร่จัดตั้งกลุ่มข้าวทำนาขั้นบันได 519 ไร่ได้ผลผลิตมากกว่าเดิมเฉลี่ยประมาณ 400 กิโลกรัมต่อไร่มีเพียงพอบริโภคและมีจำหน่ายข้าวเหนียวก่ำลืมผัว นอกจากนี้ยังมีกลุ่มชาเมี่ยงสำหรับนำไปดองกลุ่มกาแฟกลุ่มมะแขว่นสำหรับนำไปประกอบอาหารและกลุ่มผ้าปักผ้าทอจะจัดส่งไปยังศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดโดยองคมนตรีและคณะได้ไปเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรและยังเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรแปลงใหญ่ สำหรับด้านการศึกษามีผู้ได้รับทุนการศึกษาพระราชทานศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี2 คน คนหนึ่งกลับไปเป็นครูเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กในชุมชน
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนจังหวัดยะลาที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย ที่หอประชุมพระเสวตสุรคชาธารที่ว่าการอำเภอรามันจังหวัดยะลาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 500 ชุดไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาโดยส่งห่วงใยและสร้างขวัญกำลังใจในการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีนายอำเภอรามันเป็นประธานในพิธีรับมอบสำหรับอำเภอรามันมีพื้นที่ประสบอุทกภัย 16 ตำบล 90 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน 7,844 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย อาทินาข้าว 124 ไร่ พืชสวน 3,714 ไร่ ด้านประมงบ่อปลาเสียหาย 8 บ่อ ถนนได้รับความเสียหาย 13 สาย โรงเรียนประสบอุทกภัย 10 แห่ง มัสยิด 2 แห่ง และมีผู้เสียชีวิต 1 ราย โดยมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากดินสไลด์ 1 หลังขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
คณะบุคคลไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ว ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีคณะบุคคลผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พร้อมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็วโดยช่วงเช้ามีมูลนิธิกองทุนการกุศลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยบูรพา กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง สมาคมคณะกงสุลกิตติมศักดิ์ประเทศไทย บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน ราชสกุลจิตพงศ์มูลนิธิสิรินธร โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย มูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก มหาวิทยาลัยกรุงเทพ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ส่วนตอนบ่ายมีมูลนิธิมนตรีตราโมทในพระราชูปถัมภ์คณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ นายพัฒนพงษ์หนูพันธ์รักษาการกรรมการผู้จัดการ พร้อมคณะผู้บริหาร รวมถึงนักแสดงผู้ประกาศข่าวและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดช่อง 7 HD คณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ คณะผู้บริหารบริษัทอสมทจำกัดมหาชน บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย รวมทั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด